สวัสดีครับคนที่เกิดราศีลัคนาราศีกรกฎนะครับประจำช่วงปักษ์แรกเดือนพฤศจิกายนครับภาพรวมนะฮะในช่วงนี้นะครับถือว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับผมที่เขาเรียกว่าอึดอัดติดขัดในระดับหนึ่งนะฮะเขาเรียกว่ามองเรื่องของโอกาสบางสิ่งบางอย่างปุ๊บเนี่ยมันมีเข้ามาแต่ไอ้โอกาสนั้นบางทีก็ไม่ได้ดีเท่าที่ควรเท่าที่เราตั้งใจไว้เป็นแบบนั้นนะครับจังหวะตอนนี้อารมณ์แบบงานเข้างานเข้าแปลว่างานบางทีมันเป็นงานขยะแบบเนี้ยนะคนอื่นเขาโยนมาให้เราทำแทนมันมีแบบนี้อยู่เช่นเดียวกันจะรับ จะไม่รับก็ไม่ได้นะจะไปปฏิเสธก็ยากนะก็ต้องทำนะหรือมีเรื่องให้หนักอกหนักใจ ที่มันเป็นเรื่องของชาวบ้านชาวช่องเขาไม่ใช่เรื่องของตัวเราเองแต่เราต้องมาเป็นนะสิรานีนะฮะนะเป็นผู้รับฟังอะไรแบบนี้ปุ๊บเนี่ยบางทีถ้าเราคล้อยตามไปเราก็จะปวดกระบาลแทนนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ปงบ้างก็เป็นการดีครับผมตามนี้นะครับหรืออะไรก็ตามทีที่สามารถที่จะมองข้ามได้อะไรที่สามารถที่จะปฏิเสธได้นะคะขอให้ปฏิเสธไปจะเป็นการดีที่สุดครับผมตามนี้นะครับถ้าเราเจาะลึกครับเรื่องของการงานครับดาวเกี่ยวกับงานของท่านนะฮะยังโคจรมาทับจุดเกิดอยู่นะครับแต่มันเป็นอารมณ์แบบชนักติดหลังอะนะถ้าเป็นไพ่ทาโรต์เนี่ยนะมันเป็นเหมือนกับไพ่8ดาบ นะถ้าคุณ search ใน Google นะพิมพ์คำว่าไพ่8ดาบปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นไพ่ที่แบบคนโดนมัดอะมัด นะเจ้านายเร่งรีบนะขอก่อน6 โมงเย็นได้ไหมผมกำลังจะกลับบ้านเลยต้องมาทำให้เจ้านายอะไรอย่างนี้เป็นต้นลูกค้าโทรมาอยากได้งานตรงจุดนี้เร็วๆปุ๊บนะมันเหมือนแบบมัดมือชกเราอะนะเป็นแบบนั้นนะครับบางคนร้ายแรงกว่านั้นนะเหมือนอารมณ์แบบไพ่10ดาบไพ่10ดาบเวลาเขาวาดรูปภาพนะเขาวาดรูปเป็นคนนอนอยู่แล้วมีดาบปักหลัง10ดาบ10เล่มกลางหลังโอ้โห อันนั้นปลาจะกลืนกินเลยนะช่วงนี้เลยบอกว่าบางสิ่งบางอย่างปุ๊บเนี่ยนะฮะมันหน้าที่ความรับผิดชอบมันเยอะแยะมากมายนะครับมันอาจจะเบียดเบียนเวลาส่วนตัวของท่านได้ตรงจุดนี้ต้องพึงระวังไว้ให้ดีๆนิดนึงนะครับและการที่จะไปรับปากใครเรื่องของการงานการดีลงานแล้วก็ตามทีต้องเช็คประวัติบริษัทมันโอเคหรือเปล่านะการให้เครดิตนะเดือนหนึ่ง2เดือน3เดือนเป็นอย่างไรอะไรยังไงบ้างต้องดูเช็คประวัติให้ดีๆไม่งั้นเนี่ยอาจจะซวยได้หรือมันอาจจะคดโกงเรื่องของการงานเราได้นี่คือสิ่งต้องระวังไว้นะครับผมตามนี้นะครับเรื่องของการเงินนะฮะอาจารย์ผมระวังแล้วถ้าระวังแล้วก็โอเคแต่สมมุติว่าอาจารย์ไม่ระวังเลยนะครับก็มีโอกาสที่จะมีปัญหามีมุมในเรื่องเกี่ยวกับอะไรการดีเลย์ล่าช้าในเรื่องของรายรับนะที่จะมีเข้ามาได้ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับถ้าใครรับเงินเดือนตรงเนี้ย น่าห่วงน้อยกว่าคนอื่นเขาแต่สมมติอาจารย์เป็นงานฟรีแลนซ์นะครับอะไรแบบนี้นะครับเป็น เป็นการจ้างกันนะไม่มีลายลักษณ์อักษรอะไรแบบนี้ปุ๊บเนี่ยอาจจะพึงระวังอาจจะมีปัญหาได้บางคนบอกอาจารย์นะเป็น พี่น้องแก๊ปไลน์แมนโบ๊ทอะไรแบบนี้ปุ๊บเนี่ยส่งลูกค้าเสร็จปุ๊บลูกค้าไม่จ่ายตังค์อะไรอย่างเงี้ยนี่อันตรายเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยนะสัญญาไม่ตอบแทนซึ่งกันและกันเนี่ยตรงนี้ต้องระวังไว้ครับผมนะตามนี้นะ เรื่องของ ความรัก จากดวงแล้วนะครับในพื้นฐานดวงแล้วเนี่ยไม่ได้ค่อยโดดเด่นมากเพราะว่ามันมีดาวดวงหนึ่งโหราศาสตร์ไทยก็ดาวอังคารกุมลัคนาราศีเกิดดาวอังคารเนี่ยมันเป็นดาวตัวแทนเรื่องของความขยันนะ ดุกดิกดุกดิกทำการบ้านแต่ดาวดวงนี้มันเป็นนิกุมรักเนี่ยมันแปลว่าไม่ค่อยขยันหมดแรงหมดกำลังใจไม่อยากทำอะไรเลยแห้งๆเหี่ยวๆนะมันเป็นแบบนั้นนะจิตใจห่อเหี่ยวเรื่องของความรักเพราะฉะนั้นในช่วงปัจจุบันนี้ยังไม่โดดเด่นเรื่องของความรักถ้ามีคนมาจีบเราก็รู้สึกอยากจะปฏิเสธเขานะฮะยังไม่ใช่ยังไม่ถูกใจใช่เลยเราจะไปจีบเขานะช่วงนี้ก็ยัง ไม่ได้สานต่อเท่าที่ควรนะครับเรื่องคู่หรือคนรักช่วงนี้ก็มีโอกาสห่างเหินห่างไกลถึงจะอยู่ใกล้กันแต่ตัวอยู่ใกล้กันแต่ความรู้สึกห่างๆกันมันมีแบบนี้เกิดขึ้นอยู่เพราะฉะนั้นเมื่อฟังคำพยากรณ์แล้วนะครับก็ เปลี่ยนแปลงทัศนคติบ้างนะโรแมนติกเพิ่มเติมขึ้นบ้างก็จะเป็นการดีนี่คือสิ่งที่อาจารย์แนะนำในเรื่องเกี่ยวข้องกับชีวิตคู่มันจะได้โอเคขึ้นครับผมตามนี้นะครับเอาละฮะนี่คือส่วนของคำพยากรณ์อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับดวงของท่านนั้นเป็นการส่วนตัวนะฮะนัดหมายอาจารย์ผู้ได้ที่ @ นะฮะ horomaster นะครับมีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ